ว่าสั่นแต่ละ
ต้องไปขอ100,000สิไปแต่งหรือว่าปัดไปฮอดยกขันหมากไปว่าสิขออีก50,000ยกขันหมากกลับเลยบ่เอาแล้ว
บ่เอาเลยบ่
เออบ่เอา
โอ้ย
คนเฮาเว้าผู้ใหญ่เว้ากันเว้าไว้คำเว้าเห็นว่าคนไทยมีเงินเดี๋ยวสิคืนบาทนี้เว้ากันสงสัยเพิ่นสิเว้ากันนี่ล่ะเฮ้ยคนไทยมากก็สิเอาอีกขอดองเขาเพิ่มสิว่าเว้าตัว
อุ้ยนี่สะพานหยังก่อนสะพานพุทธบ่
บ่อันนี้สะพานพุทธเออ
โอ้ทุกคน นี่สะพานพุทธจ้ะพี่น้องจ๋า ว้าวเห็นบ่อลังการแห้ง
ยามคืนแห่งงามตัว
แม่นบ่
เออเขาจะมาถ่ายรูปอยู่นี่ๆวั
โอ้ทุกคน
ดอรุณ
สวย สะพานพุทธเด้อจ้ะทุกคนจ๋า
นี่เห็นว่าเขาเริ่มมาถ่ายรูป งาม
โอ้สวยงาม
บ่ว่าคน
<laughs> อิ๊ว เจ้ายังบ่ทันมีครอบครัวติ
นี่แล้ว
อ๋อ
เมียสามลูกสี่
ห่วย สิมาเอาหลายแท้ละบัด
โอ้ย มันบ่พอใส่นี่แหล้ว
ปื๊ดเดี๋ยว
เอามาใส่เอามาหาเฮ็ดเวียกช่วยกันตัวเอามาอย่างเมียเอามาหลายคนเอามาเฮ็ด
เศร้าเศร้าเศร้ามาหาว่า คนลาวคนลาวคนไทยก็คือกันล่ะอ้ายเอ้ย
เมียสามลูก
แต่คนเฮามันก็บ่คือกันทุกคน
โอ้ข้อยก็มีผู้เดียวแล้วข้อยก็คุยไปสั่นล่ะข้อยก็ได้
อืม
หน้าตาจั่งซี้สิกล้าเอาหลายคนบ่
บ่แม่นล่ะคนเฮาทุกประเทศก็มีทั้งคนดีกับคนบ่ดีนั่นล่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ประเทศใดก็คือกันหมดล่ะอ้าย บ่ว่าประเทศไทยหรือประเทศใด
จึงแล้วข้อยเจอคนบ่ดีข้อยก็เลยบ่อยากข้อยก็เลยบ่กล้าเอาเลยข้อยย้าน
มันก็
ถ้าเจอคนดีข้อยก็สิอยู่นำอยู่
แม่นบ่
เจอคนบ่ดีสิไปอยู่จั่งใดเนาะไปอยู่ก็สิตั๋วแต่กันอยู่หั่นมันก็ตายตะลงคนเฮา กันคนเฮาอยู่นำกันกันบ่ซื่อสัตย์ต่อกันอยู่ไปก็บ่มีประโยชน์เดะ
แม่นอยู่ดอกอ้ายเอ้ย
ครอบครัวคนเฮาน่ะมันต้องซื่อสัตย์มีหยังก็คุยกัน อันเล็กๆน้อยๆกันอยู่เคียงข้างกับเฮาเนี่ยตายปานใดก็สู้นำกัน
แม่นบ่
บ่ให้บ่ว่าแล้ว
เอาคนขี้ตั๋วก็บ่ไหวเด้เนาะอ้าย
ว้ายคนขี้ตั๋วก็ถามเจ้าแนวเอา
ข้อยก็บ่มักเด้
ครอบครัวนี่มาตั๋วโลแลโลแลเจ้าอยู่นั่น3 ปี4 ชาติ ตั๋วซ้ำๆซากๆอยู่หั่นเจ้าสิอยู่ได้อยู่บ่เจ้าทนอยู่อยู่บ่
บ่
เออ
เขาเคยตั๋วเฮาครั้งแรกมันก็มีครั้งที่สอง
แม่นว้าย พ่อก็เว้าแบบหยาบๆเนาะหมามันกินขี้มันสิไปกินพิซซ่ามันก็บ่กินแล้ว
แม่น
<laughs> อันนี้บ้านหมอ
บ่
บ้านหมอ โอ้
แม่นความเจ้าอยู่ดอกอ้ายเอ้ย คนมันเคยตั๋ว
แม่น ข้อยเศร้าแล้วข้อยเศร้าแล้วข้อยสิอยู่นำเจ้าเพิ่นว่า
อืม
เว้าก็เว้าเด้อผู้ใดคือกันบ่แต่ผู้หญิงผู้ชายคันเคยเขาหนีจากเมียหรือหนีจากผัวมาอยู่นำเฮานี่ มื้อใดมื้อหนึ่งคืนใดคืนหนึ่งเขาก็ต้องหนีไปอยู่นำผู้อื่นอีกคือเก่า
แม่น
เออจะคิดว่าอุ้ยเขาสิอยู่นำเฮาตลอดมันบ่แม่น
ถ้าคนมันเคยตั๋วเขาตั๋วครั้งแรกเขาก็มีครั้งที่สอง
แม่น
พอมีครั้งที่สองมันก็มีครั้งที่สาม
เออ มันมีอยู่แล้ว
มันมีถ้าคนบ่ตั๋วก็คือบ่ตั๋วเลยแต่ถ้าตั๋วแล้วมันก็สิตั๋วตลอด
แม่น
มาฮอดแล้วตัวนี้อ้าย
ฮอดแล้วนี่ขนาดนี่มันบ่ติดใกล้แน่กว่านี้มาทางนี้
โอ้ยพี่น้องป้องไป
เดี๋ยวก็ไปต้องคนติดล่ะ
พี่น้องมาฮอดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า
โอ้
อู้อู้อู้ my god ป๊าดสวยงามอีหลี อันนี้ฮอดหน้าสนามหลวงเลยเนาะ
นี่นะสนามหลวง บ่นี่วัดพระแก้วที่เรียกว่าวัดนี่วัดโพนี่วัดพระแก้วนี่วัดพระแก้วอยู่นี่
วัดอรุณอยู่ไส
เออวัดอรุณก็จะไทยมานำเมื่อกี้เด้
อ๋อเมื่อกี้แม่นบ่
เออมันต้องไปเขาพุ่นเขากรมอุตุทหารเรือพุ่นเขาอิสรภาพผ่านมาพี่จังซี่แม่น
อืม
มันคนละฝั่ง อันนี้ข้ามมาแล้วนี่วัดอรุณนี่อยู่ฝั่งพุ่นฝั่งทน
อืม
อันนี้วัดโพธิ์โพธิ์ไอ้วัดวัดโพธิ์วัดโพธิ์นี่วัดพระแก้ว
ทุกคน มาฮอดแล้วทุกคนเบิ่ง สนามหลวงสุดยอด อลังการแฮงพี่น้อง เป็นครั้งแรก ที่ได้มาสนามหลวง
จะลองเอิ้นรถเบิ่งว่าแล้วรถสิไปไสบัด
เอิ้นไส
เอิ้นฟังนี่
บ่แล้ว
เอิ้นนี่ฟังนี่ฟังที่รถหันหน้ามาหาเฮานี่
อ๋อ
จะไปเอิ้นฟังคุณฟังคุณมันไปจะพาจะไปตะลั่น ไปตัวทีตัวแดนแล้วบัดนี้ แค่นี้มันหาหม้องจอดรถยาก โอ้นี่ครับเห็นว่าพวกต่างชาติเขามาเที่ยว
อ๋อสุดยอด อลังการแฮง เขาสิหาอุโมงค์พ้อบ่ล่ะบัดอ้าย
หาอุโมงค์ก็ไปกันในพุ่นแหล้วถามเขาถามมันมีหม้องถามอยู่ พวก นี่เด้พวกนักเที่ยวนี่พวกทหารพวกหยังเขานี่ มันใหญ่พุ่นเนาะข่อยก็บ่เคยมาลงอุโมงค์จักเทื่อข่อยฮู้แต่สนามหลวงแล้วข่อยมีแต่หาเงินข่อยกูนี่เพิ่นถามพวกทหารก็ได้อุโมงค์อยู่ไหนคะว่าซั่น หนูจะลงไปนอนอุโมงค์เล่น
สร้างว่าเลยเนาะเจ้าก็ได้โอ้
<laughs> เอา โดนๆมาเทื่อนึงเนาะเย็นๆเนาะ
ยบาปบาป จะแม่นว่าบาปคักๆป้าทุกคนนี่
นี่กระทรวงกลาโหมนี่
โอ้ จอดนี่แหละสิลงนี่ล่ะ
ลงบ่ได้
เอาลงบ่ได้บ่
นี่ขาวดำก็ข่อยก็ถึงตำรวจจับตัวเนาะ
ข่อยเห็นมันงามๆข่อยอยากลงรถได้ข่อย
เฮ้ยเจ้าลงได้อยู่แล้วแต่ว่าข่อยสิถูกปรับเนี่ย
อ๋อ
เขาบ่ให้จอดนี่ว่า เตรียมตัวขนาดนี้ข่อยจะให้ลงเจ้าเตรียมตัวได้บ่นี่ เตรียมตัวกันจะลงไหมอะ
เออ
เตรียมตัวเก็บเงินเตรียมตัว
เตรียมตัวค่ะเท่าไหร่คะ115 บาทค่ะทุกคนโอ้ยบ่แพงเลยพี่น้องป้องไป
115 บาท เออบ่แพง เร็วๆมันสิจอดไว้บ่ได้ทน เขาสิจับข่อยจังวะ
เจ้าก็ว่าบาป
เอาอีหลีตัวเขาบ่ให้จอดนี่ขาวดำจะไปเบิ่งดู
อ้าว100โอ้โทษค่ะ อ้าวโอเค
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องทอดหรอกไอ้ไม่ต้องทอดหรอก
โอเค ครับผม
โอเคขอบคุณได้ลืมยังเนาะ
บ่
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะไอ้ค่ะ นี่คนที่ไปบ่ไปบ่ ทุกคน เบิ่งพี่น้อง สาวน้อยมาฮอดแล้ว ดูทุกคน โอ้โห สุดยอด สนามหลวงค่ะทุกคน โอ้ my god ดูความสวยงาม